สวัสดีจ้าพี่น้องหน่อยกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทั่วมุมโลกที่รับชมช่องหน่อยอุ่นเรือนทุกช่องทางเลยจ้ะมื้อนี้จ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้หน่อยอยู่ร้อยเอ็ดจ้าหน่อยมางานบวชเนาะจ้าหน่อยมางานบวชเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบรรยากาศงานบวชเบิ่งสิได้ฟ้อนขบวนแห่บ่เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันจ้าพี่น้องจ้าไปจ้า มาจ้าพี่น้องจ้ามาถึงงานแล้ว อันนี้
ขณะนี้ครับก็ส่วนหนึ่งก็ยังบ้านเคิงอยู่นี่
บ้านงานจ้า เนี่ยจ้า
เพราะว่า
ผู้บวช
ท่านเจ้าภาพก็ถือว่ากว้างขวางแหละครับ
โอเคจ้า
พี่น้องหลาย
จ้า
ถือว่าจัดงานบวชนี่ก็ถือว่างานใหญ่งานสร้างสุรินทร์
นี่จ้าพี่น้องจ้า
มือแรกนี่ก็จะมีมหรสพกับ แห่นาครอบบริเวณหมู่บ้านครับก็เป็นคณะ ของเงาเนาะของ ดนตรีขบวนรถ
อันนี้เพิ่นก็สิแบบผู้มาซอยงานเพิ่นก็สิจดแบบนี้นะจ้าคือกันเลยกับบ้านเฮา
เชิญเลยพี่น้องครับเกียรติท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับเชิญท่านทางในเลยครับ
นี่ค่ะ
เชิญทางในเลยท่านประธานบัวไล
อันนี้11อันนี้ของ
เชิญทางในเลยครับ โอ้เอาก็ท่านเจ้าภาพเองก็ต้องขอ ขอบคุณครับ
โอเคจ้าพี่น้องจ้าไปกินข้าวสวัสดีเจ้าค่ะ
เกียรติท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับเชิญทางในเลยครับ
อันนี้พี่สาวผู้สิบวชจ้าพี่สาวนาค
ก็ไฟพนักงานเสิร์ฟครับยางซอยกันเด้อครับดูแล
สวัสดีค่ะ ไปจ้าไปหาข้าวกินก่อนพี่น้องไปเบิ้ง้ว่าสิได้กินหยังเฮา
ผู ต้อนรับ
อันนี้ก็สิผู้สาวสวัสดีค่ะ สาวสวย ค่ะ บ่เห็นหน้าบ่ เบิ่ง
จำไม่ได้
แม่บุกครัวมื้อนี้พามาบุกครัวจ้ามาเบิ่งครัวจ้าพี่น้องจ้ามากินตำบักหุ่งสวัสดีค่ะมากินตำบักหุ่งมาเดี๋ยวพาบุกครัวจ้าพี่น้องจ้า มา คุณน่ะครัวใหญ่ขนาด ค่าขนาด แต่ละคน อุ้ยพี่น้องจ๋า นี่เตา สมัยก่อนเห็นไหมจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นฝ่ายเสบียงกันนะคะบุ้ยพี่น้องเบิ่งอันนี้ใส่กันนะแม่ พูดนี่ของแท้พี่น้องจ๋าของแท้นี่ ของแท้อันนี้กับข้าวเพิ่นอันนี้ก็สิไปได้สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนค่ะมาลุยหลังบ้านแม่สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนค่ะสวัสดีทุกคนค่ะ คุณเห็นป่ะพี่น้อง
คือผู้งามแท้ถ่ายรูปกันน่ะถอดแว่นออก
มน มา ได้จ้า
พอเห็นแต่เจ้าอยู่ในโทรทัศน์
นี่ครับตกหน้าแล้วหน้าเตรียมตัว
มาจ้ะไทยลูกกับเอื้อยแฟนคลับแป๊บหนึ่งจ้ะ
เอาขาเด้อ
เดี๋ยว
ผ่าแพร่ขาว
ได้
ถ่ายเอาสัน
เซลฟี่ได้อยู่
ผ่าปลามาเตรียมตัวมามานี่
โอเค ได้แล้วจ้า โอเคจ้า ไปพี่น้อง เดี๋ยวไปกินข้าวกันจ้า เดี๋ยวไปกินข้าวกัน ไปดูซิว่าเราจะได้กินอะไรวันนี้ ไปจ้า นี่ กับข้าวที่เราจะได้กิน อุ้ย มีนี้ด้วยนะ นี่มาตั้งนี่เลย นี่คนนี้เลย เมื่อคืนได้กินซอยจุ๊ไหมตกลง ไม่ได้กิน เขาหวังจะได้กินซอยจุ๊ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่พี่ๆ มาด้วยกันค่ะ โอเค ไปกินข้าว โอเคจ้าพี่น้องจ๋า มากินข้าว เป็นแบบกับข้าวบ้านเรา กับข้าวงานแบบตามอีสานบ้านเฮาก็สิเป็นจังซี่จ้ะพี่น้องจ๋า จ้า ไทแขกไทหยังก็กินข้าวกันก่อนเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า มาจ้ะ
ไม่ใช่
โอเคจ้ะ เดี๋ยวจะขอกินข้าวก่อน เดี๋ยวกินแล้วเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งพิธีต่างๆ เด้อจ้ะพี่น้องจ๋า โอเคเด้อจ้า นี่เพิ่นปลงผมนาคจ้ะ นั่นแม่นาคนั่งอยู่ข้างๆ
ก็ส่วนหนึ่งครับ ก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็เป็นลูกเป็นหลานครับ ถ้าสถานที่วันพักผ่อนก็วันร่มรื่น วันสงบ วันสงบก็คืออยู่ไปออกไปทางวัดครับ วัดก็บ่ไกลครับ ใกล้ๆ นี่ครับ ก็มื้อนี้ โอ้ มันสิเบิดมื้ออีหลีล่ะ
ขอน้ำแข็งหน่อยนะ พี่หน่อยอยากได้น้ำแข็ง พี่หน่อยอยากได้อย่างนั้นอะ ถ่ายได้เลยนะลูก ถ่ายเอาบรรยากาศให้ป้าด้วย ไม่ใช่ถ่ายแต่ป้านะ ถ่ายเอาบรรยากาศนะคะ
ก็เหลืออีก 20 นาที ก็จะถึง 4 โมง กัน 4 โมงนี่พระคุณเจ้าก็จะได้เข้ามาเด้อบัดนี้ ทางฝ่ายศาสนพิธีเฮาก็ต้องเตรียมไว้ครับ เอ้า คือบ่มีผู้เก็บโต๊ะไว้ให้แน่นอน โต๊ะอยู่ทางหน้า อันนี้ทางหน้าพระคุณเจ้าเนี่ย ทางโต๊ะสถานที่ คนหนุ่มว่างๆ ไปเก็บโต๊ะให้แน่เด้อนี่นะ โต๊ะว่างๆ อยู่นี่ครับ สถานที่วันเฮาสิไปถวายภัตตาหารเพล วันสิทำพิธีบายศรีสู่ขวัญนาค จัดสถานที่ให้แหน่เด้อ อยู่ทางนี้ ทางด้านทิศตะวันตกนี่ครับ
ตอนนี้ต่อบักยาวได้พันไก่ได้ตอนนี้
เก็บเหรียญ เบิ่งทางนี้ นี่โต๊ะวันจังได๋ล่ะนี่ เก็บที่เก็บแอบๆ ไว้จักหน่อยก็ได้
พระพายอย่าเป่ามา พระพายก่อน ตอนนี้ไม่ต้องการพระพาย
แม่ๆ ค่ะ มาวันนี้มางานบวชที่ร้อยเอ็ด มาเจอแม่ๆ ค่ะ โอเคค่ะ
คนละไปตัวถวายภัตตาหาร นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต
มา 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 ยายเด้ มานี่ มานี่ ทางนี้มา
สัมพุทธัสสะ อิมัง เมมปัง พิมโพพิมพัง โพกปูโพกปัง เสนาสานัง สะปะริวารัง ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโน ภันเต
มาจ้าพี่น้องจ้า บาดนี้ ซี่โครงหมูทอด ซุปมะเขือ แล้วก็ข้าวเหนียว ถามหาผักเพิ่น เพิ่นว่าจั่งใดฮู้บ่ อยู่นี่เพิ่นเน้นเนื้อ <coughs> อุดมสมบูรณ์เน้นเนื้อ บ่เน้นผัก <laughs> หยอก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  เดี๋ยวก็ได้กินจ้า มา คุยซุปมะเขือกัน แต่เช้าจนค่ำ ก่อนสิ บ่ฮู้ว่าสิไหวกับฮ้านหมอลำบ่เด้อจ้ะ ตอนนี้คือแบบสโลสเล เอเนจีแบบบ่มีเอเนจีแล้วตอนนี้
เดี๋ยวกินช้อนสองคันเลยเหรอ ขอทุกคันนะ
ม่วนขนาดจ้ะ ม่วนทุกทีบเลย
ไอ้นี้ไปไหนวะ
นี่จ้ะซี่โครงหมูทอด เห็นบ่ หน่อยบอกแล้วว่าบ้านงานทุกบ้าน อยู่ทางอีสานเพิ่นสิมีหมูทอด มีข้าวเหนียวหมูทอด แล้วแต่ว่าสิเป็นซี่โครงหรือว่าสิเป็นหมูสามชั้นหรือว่าสิเป็นหมูเนื้อแดงจ้ะแต่ต้องมีแต่พี่น้องแล้วก็ตำบักหุ่งอันนี้ก็ขาดไม่ได้เป็น signature
บอกว่าเหนียวตัวเหมือนกันไม่หลับ
ไม่ต้องมา
ไม่ต้องมา
ใครเหรอ ตอนบอกอ่ะ
เนี่ย
หนูหายใจไม่ออกก็เลยเดินออกมา เดินนำหน้าขบวนออกมามันฝุ่น
ตรงนั้นน่ะฝุ่นเยอะเพราะว่ามันแห้ง
มันเป็นดินทราย
นึกว่าพี่ตุ้ยดังเราแยก
คุณแบบ
ไม่ได้เนอะ
ในสวนหน้ากากตลอด
จอดรถที่พระจะแยก
โอ้ย
โอ้ยน่าจะแยก
โอ้ยพี่น้องจ๋าเบิ่ง
เยอะมากไง
ขอเพิ่นผักสดเพิ่นเด้อ สมผักสมกะหล่ำมาพี่น้อง เห็นมาจากไม่ต้องเห็นหรอกเนาะ ไม่ต้องเห็นหรอกไม่ต้อง กินเลยค่ะกินเลยไม่ซีเรียสไม่ซีเรียส
หนู
กินเลยกินเลยยื่นมือได้เลย
แค่ที่จะเลี้ยวมาหาฝุ่นน่ะ
คนท่านกินน้
ตรงนั้นเท่านั้นเองนอกนั้นก็กับ
กินน้ำกันหลายคน
น้องแน่งน้องแน่ง มาเต้นตรงนั้นเท่านั้นเอง
เรื่องอะไร
กินพริก ต้มกะหล่ำเนาะ
เป็นไงบ้างคะ
ในชีวิตหนูเพิ่งเคยเต้นหน้านาคงานนี้งานที่สอง
หนักเลย
หนูไม่ค่อยเต้นหนูผักอะไรผักดองเหรอ
นัวๆดี
อร่อยค่ะเอาไหมลองไหมผักดอง แบ่ง ขอช้อนได้ไหมคะ ช้อนนี้ก็ได้ค่ะ
ไม่ได้วางไปตักเพิ่ม
ใช่ไหมอร่อยอยู่นะ
ไม่ได้วางไปตักเพิ่ม
กินก่อนแล้ว
กินหลากหลายกิน
กิมจิค่ะอ่ะ กิมจิร้อยเอ็ดอ่ะกิมจิค่ะ
อุ้ยโทษค่ะโทษโทษ
ฝากส่งต่อหน่อยค่ะขอบคุณค่ะ ซุปบักเขือ
ซุปมะเขือค่ะ
ซุปบักเขือนี่ของ
หลังจากแห่แล้วอันนี้บวชพระเรียบร้อยแล้วเจ้าพี่น้องจ๋าส่งพระเพิ่นเข้าวัดบาดนี้ค่ะ ถ้าทำมันกินข้าวแล้วกับ เตรียม ไปอยู่หน้าฮ้านหมอลำเพิ่นมีหมอลำงานจาก ต่างจังหวัดเพิ่นสิเอิ้นว่างาน เนาะจ้ะ งานพระใหม่ คนไทยสิเอิ้นฉลอง พระใหม่
ต้องจับแยกกันนะ เพราะงานอย่างนี้ต้องแจ้ง แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่ตอนเย็นนี้คืนนี้จะมาตีกันอีก
หืม อ๋อข้าวผัด มีข้าวผัดกับมีข้าวเหนียวกับมีจ้ะ
วิ่งไม่ทันนะพี่กันยังไม่ฝึกวิ่งเลยไม่ซ้อมวิ่งมานาน เรากลัวโดนลูกหลง เออไม่ซ้อมวิ่งมานานไง
โอเคจ้ะพี่น้องจ๋า
อีตุ้ยเห็นไหม
เดี๋ยวหน่อยขอกินข้าวแล้วก็ ขอลาพี่น้องไปเท่านี้เด้อจ้า แล้วเดี๋ยวสิเอาบรรยากาศอยู่ฮ้านหมอลำมาให้เบิ่งนะจ้าพี่น้องจ๋าเมื่อยแฮงค่ะ โอเคเด้อจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า อยู่ดีมีแฮงทุกคนจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
คือถ้าคุณถูกใจคุณ
สาวสวยแม่ห้างหน้าเวทีดังๆได้บ่พี่น้อง